สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ ลงมาอีกแล้วนะคะ เรือแข่งค่ะ ลงมาอีกแล้วค่ะ เรือแข่งลงมาอีกคู่หนึ่งแล้วนะคะ นะคะ ย้อนแสงค่ะ เพราะว่าภาคบ่าย ภาคบ่ายนะคะ นะคะ ลงมาอีกแล้วค่ะ นะคะ ดูสิคะ ลำไหนจะชนะ
เป็นลักษณะแบบนี้นะ
นี่นะคะ เป็นประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเรือหญิงค่ะ เป็นเรือหญิงค่ะ เรือหญิง เรือหญิง 30 กว่าฝีพายค่ะ เป็นเรือเล็กค่ะ ไม่ใช่เรือใหญ่ เรือใหญ่ 50 กว่าค่ะ ลอดสะพานลงไปแล้วนะคะ ลอดสะพานแล้วค่ะ 600 เมตรค่ะ ระยะทางเวลาที่แข่งค่ะ ความยาว 600 เมตรค่ะ ค่ะ ค่ะ สองฟากฝั่งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ สองฟากฝั่ง เป็นฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้น นี่ฝั่งนี้
รอผลอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ